ครับตอนนี้เราอยู่ที่คลัง PG NP จังหวัดลำพูนนะครับกับวันนี้มี
สองสาม
ท่านผู้มีเกียรตินะฮะสมาชิก2ท่านเนาะเพิ่นได้เข้ามา
ห้า
ซื้อโปรโมชั่นนะฮะน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับกับเห็นว่าใช้แล้วดีมากนะฮะวันนี้ก็เลยขอสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์ว่า เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังจะตัดสินใจ ดูแลสุขภาพด้วยน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของ PGP Network นะครับ ขอแนะนำตัวนะครับชื่อฮะชื่อเอาตังเพก่อนเนาะครับ ชื่อทำเป็นยังฮะเดี๋ยวผมก็จะพูด
อ๋อปทุมพรเจ้า
คุณปทุมพรเนาะ
จ้า
ครับนามสกุลยังฮะ
ยะสุยะเจ้า
ยสุยะเนาะเป็นคนที่ไหนครับ
คนแม่ทา
คนไม่ทาเนาะวันนี้ก็แนะนำแหมท่านหนึ่งมาเป็น พี่ชายนะเป็นพี่ชายเนาะครับเนาะขอแนะนำชื่อนามสกุลหน่อยครับ
อ๋อลุงชื่อ นายสมศักดิ์องคุลีครับ
สมศักดิ์องคุรีนะครับเราเป็นคนที่ไหนฮะ
ยุงอยู่สารภีครับ
สารภีนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วก็ ที่เข้ามานี่ก็วันนี้เห็น หน้าตาสดใสผิวพรรณเปล่งปลั่งนะครับเนาะก็เห็นว่าประทับใจในเรื่องของน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะฮะวันนี้ก็ โอ้มาซื้อโปรโมชั่นถึง7ชุดแล้วกันนะครับข้างๆนี้นะฮะก็ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่า ได้ลองกินลองใจสุขภาพเดิมเป็นนะก่อนจะกินน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวครับเมื่อก่อนเป็นไงฮะ ลองเล่า
แต่ก่อน
มีปัญหาอย่างพ้องครับ
นะฮะแต่ก่อนลุงก็มีน้ำตาลสูงครับความดันสูง
ครับ ครับ
แต่เมื่อมาลองทดลองกินตัวนี้แล้วนะ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นมาเพราะว่าไปตรวจ
ครับ ครับ
ที่หมอนะฮะ
ที่หมอนะครับเนาะครับ
หมอก็บอกว่าสุขภาพดีขึ้นมา
สุขภาพดี
เพราะฉะนั้น
ครับ
ลุงถึงว่าจะลองทดลองกินต่อไป
กินต่อไปนะครับเนาะก็เห็นได้ข่าวว่าตังอนามัยเพื่อจะให้เป็นบุคคลที่มีสุขภาพดีเป็นตัวอย่างนี่กันฮะ
ครับ
อ๋อครับครับเนื่องจากว่าได้เราได้กินตัวนี้ไปไปวัดเรื่องของน้ำตาลเรื่องของ
แต่ครับเปิ้นบอกฮู้ฮะทาง
สุขภาพร่างกาย
อนามัยเปิ้นบอกฮู้ครับ
ตังที่เป็นตรวจตัง
เปิ้นบอกฮู้ว่าลุงเคยใช้
โรงพยาบาลเป็นหมอฮู้แต่ว่าเคยใช้ตัวนี้นะครับเนาะ
นี้
ครับสุขภาพดีขึ้นนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ ปกติกินจะได้ห้องฮะตัวนี้ก็กิน
ปกตินี่ อันดับแรกนี่ลุงจะกินวันละ4 เม็ดก่อนนะครับ
วันละ4แคปซูลวันละ4 เม็ดครับอ๋อครับ
ครับผม แต่มาช่วงหลังๆนี่หลังจาก
ครับ
กินไปแล้วลุงจะลดเหลือ2 เม็ดครับ
ครับไป2เม็ดก็สุขภาพดีขึ้นเนาะก็กินลดลงนะครับถ้ากินนับก็จะเปลือง <laughs> ครับ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครตัดสินใจนะฮะหรือว่ามีปัญหาสุขภาพเนี่ย เราอาจจะต้องบ่ต้องรอให้เจ็บป่วยหนักนะฮะก็ต้องการดูแลสุขภาพให้ดีเนาะแล้วก็ให้หนุ่มนะหนุ่มผิวพรรณดีเหมือนคุณลุงนี่ตลอดไปเนี่ยนะฮะจะแนะนำก็จะได้เพราะว่าน้ำมันรำข้าวนี่เป็นได้ดีกันฮะ
แต่ก่อนนี้นะผิวลุงบอกค่อยดีนะครับ
ครับผิวพรรณไม่ค่อยดีนะครับเนาะ
ผิวพรรณบ่ค่อยดีมี ผิวมันรู้สึกว่าจะแห้งนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ลุงใช้น้ำมันนี้ขึ้นมาหรือว่ากินน้ำมันรำข้าวนี้ขึ้นมารู้สึกผิวลุงดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ
จะเห็นได้ชัดจาก
ครับ
อย่างเช่นว่าแฟนลุงนะฮะแต่ก่อนนี้เพิ่นเย็บผ้า
ครับ ครับ
เย็บผ้าแล้วเพิ่นปวดหัวเข่า
ครับ
แต่ รู้สึกว่าเพิ่นทดลองกิน น้ำมันรำข้าวนี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นมาเยอะเปิ้นเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่ปวดหัวเข่าครับ
อ๋อครับ
รู้สึกว่าเปิ้นดีขึ้นนะ
ครับ
แฟนลุงอะครับ
ครับ แฟนก็ดีตัวเนาะเป็นห่วงของเขาอายุเท่าไหร่นะแฟนฮะ
แฟน52ครับ
52แล้วคุณลุงอายุเท่าไหร่ฮะ
ลุง57นะครับ
57นะครับเนาะ ก็รับรองว่าฮะโอเคแล้วกินต่อแฮมนี่รับรองนุ่มแล้วแฮมครับแข็งแรงแน่นอนนะครับเนาะขอบคุณเจ้านักนะครับเดี๋ยวจะได้ไปเผยแพร่เนาะกับคงขออนุญาตเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อว่า คนอื่นก็จะได้ตัดสินใจได้นะครับเนาะครับขอบคุณครับ